ตัวทำลายปอด JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย เราต้องย้อนกลับไปค่ะว่าปอดทำหน้าที่เป็นถุงใช่ไหมคะ ในการแลกเปลี่ยนก๊าซแลกเปลี่ยนหายใจเข้าหายใจออกแลกเปลี่ยนใช้ในการหายใจอะค่ะ เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่มันจะทำอันตรายกับ ตัวปอดของเราได้อะค่ะทำให้มันค่อยๆเสื่อมลง เพราะว่าอย่าลืมปอดคือถุงอันเดียว ซึ่งมันก็จะมีความสามารถในการยืดหยุ่นลดลงเรื่อยๆตามวัย และเราก็ไม่สามารถไปฟื้นฟูอะไรมันได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำคือเราต้องคงให้มันอยู่กับเรานานๆ ด้วยการทำสิ่งที่ไม่ดีออกไป แล้วก็รับสิ่งดีๆเข้ามาแบบนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะพูดกันในคลิปหน้าว่า เอ๊ะ และอาหารอะไรที่มันสามารถกินแล้วช่วยเรื่องเกี่ยวกับปอดได้ แต่อันเนี้ยเรามาคุยกันก่อนว่าสิ่งที่ทำให้ปอดมันแย่ลงคืออะไร จริงๆเดาได้ค่ะ เพราะว่าเกือบทุกอย่างเลยที่เป็นสารที่มันเข้าไปในร่างกาย เข้าไปในระบบทางเดินหายใจของเรา และมันเป็นของไม่ดีอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อย่างแรกเลยที่เจอกันเยอะๆมากๆก็คือควันบุหรี่นะคะ แล้วก็จะมีตัวพวกควันรถยนต์แบบนี้ควันบุหรี่นี่ตัวฮิต แล้วก็หลายๆคนก็ไม่เข้าใจไง เพราะว่ามันไม่ได้แสดงอาการในตอนนั้นทันที แล้วมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบเนี้ย แล้วควันรถหรืออะไรเงี้ย คือจริงๆเราก็ยังหายใจของเราได้ไง เราก็เลยไม่สนใจอะว่าง่ายๆ แต่ถามว่าจริงๆอะเอาจริงๆนะ คิดถึงถุงพลาสติกแล้วมันอยู่ในตัวเราอะค่ะ มันมีอันเดียวอะเราต้องดูแลมันเนาะ อย่ารับอะไรที่มันไม่ดีเข้าไปเลย ควันบุหรี่เนาะ ควันรถยนต์ใช่ไหมคะ แล้วก็พวกฝุ่นต่างๆ เชื้อโรคต่างๆ หรือว่าการปล่อยให้ตัวเองอะค่ะ เหมือนมีภาวะการติดเชื้อในทางเดินหายใจนานๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าทุกๆกระบวนการของร่างกายมันมีการอักเสบมีอะไรอยู่แล้ว ถ้ายิ่งอักเสบเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ย มันก็ยิ่งทำลายปอดเรามากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมพวกนี้ค่ะ หลีกเลี่ยงซะ พยายามใส่แมสกันฝุ่นกัน ถ้าเราต้องแบบออกไปในเมืองจริงๆที่มันต้องเจอนะคะ แล้วก็อาจจะมีการใช้เครื่องฟอกอากาศหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ควันบุหรี่ ควันรถยนต์ สารเคมีต่างๆ ในร้านทำผมในอะไรพวกนี้ค่ะ ให้เราหลีกเลี่ยงแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้ ปอดหรือว่าถุงของเราเนี่ย มันได้รับการกระทบกระเทือนให้น้อยที่สุด เอาง่ายๆ คือทำให้มันอยู่กับเราไปได้นานที่สุด ให้มันชะลอความเสื่อมความแก่ไปให้นานที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้แหละค่ะ อย่าหาสรรหาตัวอันตรายเข้ามา แล้วก็การดูแลสุขภาพแบบนี้ค่ะ ก็มีอยู่ใน JaJah PharmaTalk นะคะ กดติดตามเอาไว้นะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ